มาเบรกนี้นะคะใบตองขาเมื่อวานนี้ติดหูเรือนขวัญเหลือเกินเพลงอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม เจนค่ะนุ่นค่ะโบค่ะ
นุ่นค่ะโบค่ะซูปเปอร์วาเลนไทน์นะคะเรียกว่าได้ยินกันทั้งวันเลยเห็นเต็มหน้าฟีดโซเชียลค่ะบันเทิงไทยรัฐนะคะพาไปรู้จักเพลงนี้กันค่ะต้องย้อนไปสิบปีที่แล้วเลยนะคะกับค่ายเพลงลูกทุ่งฮิตในยุคนั้นท็อปไลน์มิวสิกค่ะขับร้องโดยสามสาวค่ะเจนเจริญจิรานุ่นณัฐมนและโบกัลยาณัศนาค่ะและด้วยเนื้อร้องท่อนที่มีชื่อของสมาชิกในวงนะคะกลับมาเป็นท่อนฮิตฟีเวอร์ในช่วงนี้สุดๆเลยเรียกว่าดาราเน็ตไอดอลคนดังนะคะ
ค่ะ เออ
cover เป็นสามสาวเจนนุ่นโบกันอย่างสนุกสนานค่ะก็มีนี่เลยคุณนี้เลยรัศมีแขก็มานะคะแปลงร่างเป็นสามคนเลยนะคะเออเสื้อผ้าค่อยๆถอดทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นอ่ะมาค่ะหญิงรัฐาก็มาค่ะไม่ปล่อยผ่านค่ะเออจัดจริตตัวแม่แซ่บๆนะคะนี่ให้ดู
ค่ะ อา ค่ะ อืมอุ๊ยตาย นี่ <chuckles>
inner ให้ดูหน้าก่อนแล้วกันนะคะและอีกคนนึงอันนี้เซอร์ไพรส์มากๆนะคะพี่กอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่คุณ
เอากับเขาด้วยเหรอ
มาแบบน่ารักอโนเมะเลย
นี่สายฮิปฮอปนะ
ค่ะด้านลูกทุ่งสาวคุณจ๊ะอาสยามอันนี้ก็ไม่พลาดเหมือนกันนะคะจัด้เต็มนะจ๊ะ
ค่ะ โอ จ้ะ
ทั้งเสื้อผ้า prop ค่ะแต่ที่เซอร์ไพรส์มากๆคือคนนี้คุณอ้ำพัชราภา
ใครคะ เฮ้ย <chuckles>
เอากับเขาด้วยค่ะคุณอ้ำค่ะ
อะ แม่ก็มาจ้ะ
อ่าดาราคนไหนนะคะที่มีชื่อเจนนุ่นโบไม่รอดนะคะก็มีมุมขำๆให้ได้เห็นกันเพียบเลยบันเทิงไทยรัฐค่ะพิเศษสุดๆเลยนะคะได้มีคลิปความรู้สึกของหนึ่งในสมาชิกของวงคุณโบกัลยาณัศนามาฝากด้วยค่ะโบมาคนเดียวนะคะ
อืม ค่ะ
โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจน โบดีใจมากๆนะคะที่เพลงนี้ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกๆคนคลายเครียดในช่วงนี้จากโควิด สิบเก้า อยู่บ้านทำคลิปสนุกๆน่ารักน่ารักเอามาโชว์เอามาแชร์กันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้โหสวยอ่ะนะ
เออ สวยประทับใจนะคะ ก็ฮอตฮิตกันไปแหละเพลงนี้นะ ใครว่างก็ว่ากันไป บางคนว่างก็ดูละคร แต่ว่าต้องบอกเลย
เออ